อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ปู่หลาวจะมากินข้าวที่สมุทรสงครามนะครับ ที่ครัว ริมทางกลางบ่อ อ้าวไปดูเมนูกันครับ ริมทางกลางบ่อสมุทรสงครามนะครับวันนี้ มีป้ายไฟด้วย เปิดสิบโมง ปิดสามทุ่มนะครับ มีวันหยุดด้วย อ้าวไปดูเมนูกันครับไปดูเมนูกัน บรรยากาศอยู่กลางบ่อนะครับบรรยากาศอยู่กลางบ่อ อ้าวสมาชิกมาหมดแล้ว ดูออเดอร์ว่าสั่งอะไรบ้างนะครับ อ้าวตอนนี้ กำลังจดเมนูนะครับขอดูเมนูหน่อยครับ อ่านี่ไงครับเมนูเรา ได้เต็มหน้ากระดาษเลยฝั่งนี้มีไหมใบหนึ่งแผ่นหนึ่งมาเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีโอเค สั่งเมนูไปแล้ว เดี๋ยวมาดูเมนู ภายในเล่มสิ โจ้มานั่งทางนี้ เออโจ้มาฟังนะ เออโจ้มานั่งฝั่งนี้ เมนูของร้านนะครับดูเมนูของร้านนะครับ โอ้โห เมนู เมนูน่ากินนะครับ ช่างรัดมีฮอดต้มปลาทูหมดแล้วปลาทูแม่กองนี่นี่ เลอ มาแม่กองต้องกินแม่ทูแม่กองปลาทูปลาทูสด เมนูอื่นๆก็โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้น่ากินจังน้ำพริกไข่ปูก็มีเนาะ โอ้โห อืม อืม โอ้โหมีอยู่เยอะแยะอันสุดท้ายดูหน้าสุดท้ายเลยครับมันเยอะเกินไป หน้าสุดท้ายแล้วก็เราดูของจริงโอ้หน้าสุดท้ายหน้าลุ้นไว้หน้าลุ้น หน้าสุดท้ายหน้าสุดท้าย อ้าวรอดูของจริงนะครับเมนูที่สั่งไป
โจโจเอาโจ
เอออันนี้ ผัด
หอยหลอดมันยังไม่โตเลยจ้ะ
ผัดจาหอยหลอดนะครับหอยหลอดจิ๋วนะครับนี่หอยหลอด ผัดจาหอยหลอดจิ๋วนี่เออนี่หอยหลอด
ต่อ
อีโจว่าผัดตอ
เออทำไมมันเล็ก
เอออีอีโจว่าผัดตอ
ยาวลูกหัว เออหลอดเขาเอากันน้อย
อันนี้อะไรปลาหมึกปูนิ่ม
ไม่ ปูไม่ค่ะปูไข่
ปูนี่แหละ
ไข่ผัด
โอ้ ปูไข่ผัดกะหรี่
ผัดพริกเผาค่ะ
ผัดพริกเผา
แล้วผัดผงกะหรี่
เออ แปลกดีเนาะ
โจ
อ้าวตักเขาให้ยาโจ
เดี๋ยวลูกตักเอง เดี๋ยวให้โจตักเดี๋ยวตัก เอาจานมาใส่เออ เปียนี่เราคล่องเนี่ยเปีย เออ
พิเศษนะมื้อพิเศษ
เต็มที่เลยคุณปู่คุณย่า เชิญเลยครับ เดี๋ยวแกงส้มเดี๋ยวมา
ตักเปียเลย
เดียบัตรเจ
ไม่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 พอแล้ว
อะไรหมูแม่หมูแม่
ปลาปูกับย่ามาด้วยมากินอาหารทะเลที่สมุทรสงครามนะครับ เมนูมาแล้วก็มี ปูไข่ผัดพริกเผา แล้วก็ เดี๋ยวนี้มีดอนหอยหลอด หอยหลอดผัดชานะครับ หอยหลอดผัดชา
นึกว่าจะพาไปเที่ยวอยู่ไปเที่ยวใส่มีเดทหอยหลอดไปเที่ยวก็ไปอยาก ยากอะไร
ไปต้องดูน้ำ
ไปจับตัวนี้ไม่ได้
นาเดช
น้ำสูง
พานาเดชมากินข้าว
น้ำสูงไม่ได้
นาเดชกับคุณนาย พานาเดชกับยายายาย่ามากินข้าว วันนี้ อ่าอ่าอันนี้ลูกณเดชน์นะครับนี่
นี่หลาน
ลูกณเดชน์นะนี่ลูกณเดชน์ณเดชน์กับยาย่ามากินข้าวนะครับ
ดูแล้วเดี๋ยวไปนู่นอีกหน่อยนึง
กินหลายเด้อกินหลายเดี๋ยวมันไม่ไม่พา
เดี๋ยวมาแต่มันคนละรสนะ
เดี๋ยวก็มาครับเดี๋ยวก็มา
นี่
คนละรสชาติครับ
นี่ไง
ครับครับ
เออรสชาติดีไหม
เรา
โอ
ครับ
้
เรา
เอ่อวันอาทิตย์ทำงานไหมครับ
อืมอ่า
ปูเผ็ดพอได้ไหม
แม่นครับแม่นแม่น ครับโอเคโอเคครับโอเค
แต่ไม่กลัว
ครับครับได้ได้ ครับโอเคครับ
เครื่องเครื่อง
อเล็กแล้ว
เครื่องเขายังไม่ติดเทอร์โบ
ออนแอร์
อะไรมันยัง
เอาบอกให้เราแจ้งผู้ดีให้เราเนี่ย
ยัง ยังไม่
เอาผู้ลีเราอะ ร้านเราติดอยวน พุทธชุ่ม บ้านพัก
เมนูใหม่แล้วครับ
เอออย่าเอามาเยอะนะกินไม่หมดนะ
ดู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  ก็เรียกต้มยำไข่ปูเหรอครับ
ไม่ใช่
หม้อไฟ
ไข่ตุ๋นหม้อไฟ
โอ้ไข่ตุ๋นหม้อไฟ
ไข่ตุ๋นหม้อไฟ ก็ตักมา
โอ้
เอาก่อนนะครับ
ใหญ่มากใหญ่มาก
เอาพอแล้วพอแล้ว
อ้าว ตักเลยโจ้ตักแจกโจ้
เอาตอนตอนหม้อไฟกำลังจะระเบิด
อืม ตักแจกครับตักแจก
เออหอยหลอดแซ่บ
อืม
รสชาติดีนะ ตัวใหญ่ไปหน่อย ระวังติดคอนะ
นี่แหละพอดีพอดีพอดี พอดีกิน
เอาเชิญเลยทุกตัก
นี่ตักใส่นี่เออ ไข่ฟูหม้อไฟของไม่ใช่ของเจ๊ไฝนะนี่ เจ๊ไฝแพง
เจ๊ไฝ เจ๊ไฝก็
เจ๊ไฝแพง
เจ๊ไฝก็ถนัดไข่อีกอย่าง
อืม
ไข่ ที่ม้วนกลมๆอ่ะ
มากันลุยไข่ฟูหม้อไฟนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
ปลาลูกเปล่าเนี่ย เออไข่ตุ๋นหม้อไฟใช่ไหม เออ เออดีเนาะ เราไปทำขาย ร้อนหน้าเตี๋ย ร้อน แป๊บเดียวนะครับ
ยาวนี่
คล้ายๆกัน
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
เมนูต่อไปนี่ครับ อันนี้ปูผงกะหรี่อ่า
โอ้เดี๋ยวพอแล้วเดี๋ยว
อ่า ปูผงกะหรี่นะเนี่ยปูผงกะหรี่
พอได้ไงอาหารยังไม่ครบเลย
อ้าวปูผงกะหรี่ครับ
ไม่พอ นาน
ปูผงกะหรี่มาแล้วครับปูผงกะหรี่มาแล้วครับ ฝั่งนี้ไข่ไข่เจียว
ดูที่สีมันน่ากินขนาดไหน
เออ ต้มยำปลาทูก็จะมาแล้ว
เปลี่ยนรสนี้มั่ง
มาลงนี่ครับ บาร์นี้ โอ้เอาตัวนี้กันหลานไว้ตรงนี้เลย ตัวนี้ตัวนี้อะไรครับไม่จุดก็ได้
นี้ยังไม่ได้
อันนี้เขาเรียกอะไร
ไม่เป็นไร กินบ่อย
แกงส้มปลาทูแล้วแกงส้มอะไร โอ้แกงส้มปลาทู
อะไรเลย
เนี่ย ไหนแกงส้มปลาทูโอ้นี่ไงนี่ไงปลาทู นี่ไงแกงส้มปลาทู มาทะเลต้องกินแกงส้มปลาทู
เติมข้าวซะหน่อยนะ
อาภูอร่อยไหมอาภูน่ะ เป่าด้วยนะอาภูนะ
อะไรบ่มีอันถ้วยตักแกงส้มเป็นบ่
ก็ใช้ถ้วยนี้แหละเดี๋ยวยกกินกินไข่ให้หมดเลย
อ้าวส่วนไปตักต่อ เออ
ตักเอาก่อนตักตักลงแล้วก็
นี่แล้วไข่นี่
ยื่นกลับมา
มันแห้งแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเขาตักเอาเลยอันนี้
เออตักเอาเลยปล่อย
เดี๋ยวมันทำท่าจะไหม้เอา
ปล่อยมันลูกเลยว่า
ตักให้โจ้ด้วยปล่อย
ข้าก็บริการ เดี๋ยวยังไม่ได้กินเลย
นี่เต็มอยู่ อะไร เดี๋ยวซีฟู้ดนี่กินบ่อยหรอก
อ้าวผัดเผ็ดผัดเผ็ดปลาหมึกปลาหมึกนะครับนี่
เดี๋ยวกินเดี๋ยวเราเติมผงชูรสกัน
ตัวเบลเลอร์ปลาล่าเลยณเดชน์ถืออยู่นี่ครับ อ่าเอาชิมครับชิมทุกคน คนละตอนละตอน
แล้วก่อน
อะไรมา โอ้ยนี่ละพอดีนักละ
โกเบาเลยเด้อ มาแล้ว
เอาปู่ย่ายังไม่ชิมคนละตอนเสิร์ฟปู่ย่าหน่อยคนละตอน
เคี้ยวไม่ไหว
อืม อืม
มาเดิน
อ้าวเสิร์ฟมาม่าหรือยังคนละตอนอืมเออ
ขอน้ำเปล่าดีกว่า
นี่ไง
ขอน้ำเปล่า
เอาน้ำ
แล้วส่งส่งหนัง
เป็นจะแซ่บเด้
ส่งหนัง
เอาน้ำเปล่า
ระวังครับ ระวังลูกลุง อือหือเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เราเชอรี่อายุเท่าไหร่แล้ว เข้ากันกับปลาทู
เข้ากันครับ
ขวบขวบสี่เดือน ขวบสี่